สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีที่ดินมาเสนออีกแล้วครับท่าน มีแปลงกำลังงามๆครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ ติดถนนดำเลยครับ ทาง จะไปร่วมวงแหวน รอบเมือง สองเก้าศูนย์ ครับ ตอนเหนือ ห่างแค่สี่ร้อยเมตรเองครับ สะดวกสบายครับ เราจะมาทางถนนสุรนารายณ์ก็แค่ แปดกิโล จากมิตรภาพก็เหมือนกันครับ แปดกิโล ตอนนี้จะอยู่ระหว่างกลางๆครับ อ่า นี่ก็จะอยู่ขา เขาเรียกขาเข้าตัวเมืองขาไปมอเตอร์เวย์เนาะครับเนาะ วิ่งลงจากถนนไอ้ สองเก้าศูนย์วงแหวนเข้าไปสี่ร้อยเมตรครับนี่ ทางที่ว่าจะไปบ้านกระโดนครับ ที่ดินของเรานาก็จะสวยนะครับ ติดถนนนี่มันสามารถทำธุรกิจได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัยครับ ปลูกบ้าน เป็นทำสวน หรือว่าจะ สั่งทำรีสอร์ทก็ได้ครับ รีสอร์ทเหมาะครับ เพราะตรงนี้เป็นขา ขาแบบว่าเขามาเขาที่พงที่พักเนาะครับเนาะ หาที่พัก มันก็ เดี๋ยวไปนิดเดี๋ยวสะดวกสบายครับ ที่ดินของเราก็ติดร้านขายวัสดุก่อสร้างครับ เนื้อที่หนึ่งไร่หกสิบห้าตารางวา เราขายอยู่ ล้านห้าเองครับ ล้านห้านี่ แถมฟรีค่าโอนนะครับ เราโอนให้ครับ ครับ มาถึงแล้วครับ ที่ดินของเราครับ ติดร้านวัสดุก่อสร้างเลย น้ำไฟสะดวกครับ จะเป็นไฟสามเฟส สบายครับ จะทำเป็นโรงโรงงานก็ได้ครับ นี่ครับ ถึงแล้ว หนากว้างติดถนนก็สามสิบห้าเมตรอย่างผมว่าครับ ความลึกก็อยู่หกสิบเมตรนี่ครับ กำลังสวยครับ จะเอามาจัดล็อกแบ่งก็ ก็สวยนะครับ ผมว่าจัดล็อกแบ่งขาย ทำบ้านทำอะไรอย่างงี้ครับ หรือว่าใครอยากได้แปลงเล็กๆ เราก็มาซอยซอย แบ่ง แบ่งได้ครับ หน้าสามสิบ ครับ สวยครับ ดูที่ดินของเราดูอะครับ โอ้ย ผมเห็นผมยังชอบเลย ถ้าผมมีตังค์ผมซื้อเองเลยครับเนี่ย กำลัง กำลังเหมาะ กำลังเจริญครับแถวนี้ ไอ้โครงการใหญ่ๆหลายๆก็ กำลังจะมาลงครับ หนองไข่น้ำเต็มเลยครับ สนใจก็ทักมาเด้อครับเด้อ ครับ ยุทธที่ดินโคราช หรือโทรมาได้ที่ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสี่ หกหนึ่งสองห้า ครับ ก่อนที่จบคลิปก็อย่าลืมเลยครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องยุทธที่ดินโคราช Channel แน่เด้อครับเด้อฝากไว้ ขายที่ดินอยู่โคราชครับ ผม แก่แล้วไปไกลไม่ได้ครับอยู่แต่จะเลาะๆบ้านเด้อครับเด้อฝากแน่เด้อครับ ขอบคุณครับผม